สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะโรง ในหัวข้อที่ว่า คนที่มีปัญหากับคุณ คนที่มีประเด็นอยู่กับคุณ คนที่มีความขัดแย้งกันในความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอย สถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรม คิดที่จะจับผิดหรือว่ามีอคติกับคุณนะ แล้ว ช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมองหาวิธีรับมือ หรือว่าการที่คุณคาดหวังว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไง จะเปลี่ยนไปในทางที่ ดีขึ้นได้หรือเปล่านะ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณก็จะได้รับคำตอบ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้นะ เป็นเอ่อเจ้านายของคุณ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน เอ่อ เพราะนั่นคือตัวแทนของไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ Queen ถือดาบนะ ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ตรวจสอบความสัมพันธ์แล้วว่า อันนี้เนี่ยเอ่อ เป็นตัวคุณเองที่ปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือว่าตัวคุณเนี่ยถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ปฏิบัติกับคุณนะ มีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบแก้ไข ในเรื่องความสัมพันธ์ นั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วใครบางคนในเหตุการณ์นี้เขากำลังคิดทบทวนแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย สิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปเนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะคุ้มค่ากับเวลา นะ แล้วก็เอ่อมันจะเป็นไปในสิ่งที่เขาคาดหวังหรือเปล่า อย่างน้อยเนี่ยเอ่อ เขาคาดหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เอ่อ คงจะเห็นใจนะ ในความรักความอดทนแล้วก็ความตั้งใจจริงของเขานะ แล้ว เอ่อ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ ความรู้สึกของใครบางคนน่ะที่อยู่ตรงนี้นะ ต่อให้คุณทั้งคู่เนี่ย จะต้องเอ่อช่วยเหลือพึ่งพากัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว นะ ที่ตอนนี้เนี่ย เอ่อถ้าเป็นพลังงานของไพ่ แปดเหรียญแล้วก็พลังงานของไพ่ แปดไม้เท้าเนี่ยนะ บวกกับพลังงานของไพ่ราชินีถือดาบเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะหน้าที่นะเพราะความจำเป็น แล้ว เเขาบางทีก็แอบคิดนะนะว่าเขาอยากจะตัดจบไอ้ความสัมพันธ์นี้นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่หนึ่งดาบ บวกกับไพ่สองดาบนะถ้า อันนี้คือความคิดเขา ถ้าเขาเลือกได้นะ ถ้าเขาอยู่ในฐานะที่พร้อม จากการที่เขาจะออกจากตรงนี้นะ เขาคิดที่จะจบแล้วก็ไปจากตรงนี้แน่นอน นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าที่บวกกับ ความรู้สึกของเขาที่ยังต้องเอ่อทนอยู่ตรงนี้ย่ำอยู่กับที่นะ ถ้าเกิดว่า การให้โอกาสกันเนี่ยกับใครบางคนนะ แต่เขากลับถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ถูกปฏิบัติเหมือนคนไม่มีทางเลือก ไม่มีทางออก ไม่มีทางไปนะ ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้านายของคุณ หรือเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นลูกเขย ลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่บางทีผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยอาจจะเข้ามาก้าวก่ายแล้วก็วุ่นวายในความสัมพันธ์ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะนี้ หรือไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับลูกคุณเองนะ ในในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบนะ ในเรื่องการให้และการรับการที่ว่าคุณเรียกร้องต่อกันนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่าใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่เนี่ยบางทีคุณกดดันลูกคุณนะหรือไม่เช่นนั้นนะไพ่ The Empress เนี่ยก็เป็นตัวแทนของภรรยานะที่บางครั้งคุณอาจจะทำตัวไม่ถูกไม่ควรนะถ้ามาบวกกับพลังงานของไพ่ควีนถือดาบเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะปฏิบัติกับอีกฝ่ายอย่างไม่เป็นธรรมอาจจะกดดันกันอาจจะเรียกร้องให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วบางทีเนี่ยเหมือนเอาแต่ใจแล้วค่อนข้างที่จะควบคุมใช้อำนาจนะอันนี้เนี่ยก็รวมไปถึงในเรื่องบุตรบริวารด้วยนะที่บางทีถ้าเป็นตัวแทนของคุณนะอันนี้คุณก็จะต้องระวังหรือไม่เช่นนั้นในเวลาเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณอะถูกใครเอ่อกระทำกับคุณอยู่ในช่วงเวลานี้จนทำให้คุณเนี่ยคิดเอ่อตรวจสอบในเรื่องความสัมพันธ์ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะทีนี้เอ่อพลังงานของไพ่เอ่อ The Lovers แล้วก็ไพ่เอ่ออัศวินถือถ้วยเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกให้คุณรู้ว่าเอ่อ คุณมีทางเลือกนะคุณมีทางเลือกอยู่สองทางเลือก ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะออกจากตรงจุดนี้นะ นั่นก็คือไพ่ The Lovers แล้วก็ไพ่ อัศวินถือถ้วยที่ว่าคุณ ขี่ม้าอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ต้องรู้วิธีหลบหลีก ที่จะทำยังไงให้ตัวเองอะอยู่รอดตรงนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าเออสิ่งที่คุณคาดหวังอะถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน นะ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดเขามายุ่งวุ่นวายกับ ความสัมพันธ์ของคุณ จนทำให้เอ่อสิ่งเนี้ยมัน มันก่อเกิดปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กับคู่ครองของคุณด้วยก็ตามนะ อันนี้เนี่ย คุณจะไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะเพราะว่า ไพ่ The Outcome เป็นไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็บวกกับไพ่หนึ่งไม้เท้านะถ้าคุณเลือกที่จะอดทนอยู่ตรงนี้เพื่อเห็นแก่คู่ครองของคุณนะเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ ผลดีผลเสียในระยะยาวนะนั่นก็คือไพ่ The Empress นะ เอ่อไพ่ The Empress นะมันก็หมายถึงเอ่อโชคลาภผลประโยชน์ของคุณความมั่นคงของคุณแล้วก็หมายถึงบ้านช่องที่อยู่อาศัยถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องแบบว่าอาศัยพึ่งพาผู้ใหญ่คนนี้นะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องอดทนเลยเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้า หมายความว่าคุณจะต้องอดทนกับอารมณ์ความคิดของเขาคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ แล้วคุณจะต้องอดทนกับไอ้กฎระเบียบที่มันขึ้นขึ้นลงลงไม่มีความตายตัวนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดการกระทำของเขาที่ว่าเขาจะเปลี่ยนกฎ นึกจะทำอะไรก็ได้นะในในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เป็นสิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเขาหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นการก่อกวนแล้วก็ เอ่อสร้างความหนักใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง เหมือนเป็นการกดดันด้วยนะ อันนี้นะสิ่งที่ผู้จัดอะมองเห็น ในเอ่อพลังงานของไพ่ แปดไม้เท้าด้วยนะ อันนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ การอิจฉาริษยานะ ชอบทำตัวเป็นคู่แข่งเป็นข้อเปรียบเทียบ ก็อยากจะฝากคุณเอาไว้ว่านะถ้าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่หรือว่า เป็นภรรยา นะถ้าว่าคุณไม่ได้ทำงานนะคุณก็อย่าไปกดดันคู่ครองของคุณ แล้วก็ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรในสิ่งที่มันแบบว่า เอ่อเกินกำลังคู่ครองของคุณเนี่ย เพราะในเหตุการณ์นี้เนี่ยเอ่อถ้าเป็นพลังงานของไพ่ The Empress หมายความว่าคุณ ยึดติดกับเอ่อภาพพจน์หน้าตาการใช้ชีวิต นะคุณชอบแบบว่าแข่งขันเปรียบเทียบกับคนอื่น จนไม่ดูฐานะตัวคุณเองนะอันนั้นก็คือหนึ่งสาเหตุ แล้วสาเหตุที่สองบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น แม่ผัวนะ กับลูกสะใภ้อะไรบางอะไรแบบเนี้ย บางทีมันก็จะมีไอ้เรื่องปัญหาแบบว่าไอ้เรื่องผู้หญิงที่เข้ามานะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เอ่อควีนถือดาบด้วยไอ้เรื่องการ เปรียบเทียบแข่งขันชิงดีชิงเด่น ไพ่สองใบเนี้ยถ้าขึ้นคู่กันบวกกับพลังงานของไพ่ The Empress ซึ่งเป็นพลังงานของไพ่ที่ดี มันจะทำให้ใครบางคนเนี่ยกลายเป็น นิสัยแบบนี้นะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่านับถือนะหรืออาจจะเป็น คู่ครองที่ไม่มีเหตุผลไม่ดูฐานะตัวเองแล้วจะทำให้ ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะมันเกิดการ แตกแยกหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มไม่มีความสุข ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่คุณทำแบบนี้เนี่ยคุณผลักดันให้ลูกคุณเนี่ยออกจากตรงจุดนี้นะถ้าเกิดเขามีโอกาสเขาอาจจะไม่ว่าอะไรคุณหรอกเขาอาจจะพูดอะไรไม่ได้เพราะคุณเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่ในบ้าน แต่ว่าคุณไม่รู้ความคิดเขาหรอกนะเพราะว่าพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเขาอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างที่ออกจากตรงจุดนี้แล้วเขาไม่บอกคุณนะ แล้วในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่ครอง อันนี้บอกให้คุณรู้ไว้เลยว่าพลังงานของไพ่ The Lovers เนี่ยบวกกับพลังงานของไพ่แปดไม้เท้า อันนี้ก็เป็นการผลักดันให้คู่ครองของคุณเนี่ยคิดที่จะออกจากตรงจุดนี้และถ้าเกิดว่าเขาออกไม่ได้เขายังต้องทนอยู่ตรงนี้ระวังเขาจะเอาใครบางคนเข้ามาเป็นคู่แข่งในความสัมพันธ์ หรือว่า คุณอาจจะผลักดันให้เขาเนี่ยคิดนอกใจ คิดที่จะไปหาทางออก อันไหนก็ได้อะที่ทำให้เขา มีความสุขแล้วเขาก็ลืมความทุกข์ไอ้ปัญหาในบ้านเนี้ย นะอันนั้นก็คือพลังงานของไพ่เอ่อ The Lover ด้วย ทีนี้ ผู้จัดก็อยากให้คุณน่ะมีสติในการใช้ชีวิต เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะในช่วงเวลานี้เนี่ยพลังงานของไพ่แปดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญใครบางคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันไปนะมองไม่เห็นละไอ้เรื่องความรักความผูกพันโดยเฉพาะถ้ามีไพ่สี่ไม้เท้าที่ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแต่ตอนนี้เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวนะ ถ้าคุณยังยึดติดไอ้นิสัยแล้วก็ความคิดพฤติกรรมการกระทำของคุณไม่ว่าจะในเรื่องคำพูดที่ชอบใช้อำนาจชอบเรียกร้องกดขี่ คู่ครองนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบุตร ของคุณก็ตามถ้าคุณทำแบบนี้ นะเท่ากับว่าคุณ ทำลายบรรยากาศ ในครอบครัว ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณมีส่วน ทำให้เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ย คิดที่จะออกจากคุณคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์นะ เพราะว่าพลังงานของไพ่หนึ่งดาบเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ลูกเต้าบุตรบริวารของคุณพอถ้าเกิดว่าเขาได้มาอยู่ตรงนี้กับคุณเขาเริ่มรู้แล้วว่า เออ คุณไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ น่าเคารพนะบางครั้งคุณ เอ่อไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้นิสัยส่วนตัวหรือว่าความที่คุณเนี่ยเอ่อเป็นผู้ใหญ่ แล้วคุณคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องทนคุณหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะต้องทนคุณเพราะเขาไม่มีทางเลือกแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณมีพระเดชแต่คุณไม่มีพระคุณน่ะคนที่อยู่รอบข้างกับ กับคุณเนี่ย เขาจะรักคุณไหมเขาจะซื่อสัตย์กับคุณไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสดีๆเข้ามาคุณคิดว่าเขาจะอยู่กับคุณหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดอ่ะอยากจะฝาก เอาไว้ให้คุณน่ะนำกลับไปคิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลการทำนายเนี่ยมันเป็นการทำนายดวงโดยรวมผู้จัดก็อยากให้คุณน่ะตรวจสอบ เอ่อพฤติกรรมของตัวคุณเองด้วยหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณอาจจะถูกใครบางคนปฏิบัติแบบนี้หรือคุณอาจจะเผลอทำนิสัยแบบนี้กับใครบางคนทีนี้ในปีใหม่นี้เนี่ย คุณก็จะได้รับผลกระทบ นะในเหตุการณ์ครั้งนี้ ต่อให้คุณเป็นคนมีเงินต่อให้คุณเป็นเจ้าของกิจการความวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้นนะ มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไปไปมามาใครบางคนแทนที่เขาอยากจะอยู่ตรงนี้กับคุณ ทำงานร่วมกับคุณเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ที่เขาควรพึงมีพึงได้ เป็นผลประโยชน์ที่เอ่อคุณทั้งคู่ควรที่จะได้รับต่อกันหรือว่าช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกัน แต่ความหยิ่งความ เอ่อ มีอีโก้ของคุณน่ะคุณจะต้องวางมาดคุณจะต้องทำตัวเหมือนกับว่า คุณเนี่ยอีกระดับหนึ่งนะหรือว่าคุณ เอ่อ มองข้ามความ รู้สึก นะของอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่ามองข้ามความสำคัญของเขานะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงนี้เขารู้สึกว่า เอ่อมันไม่มีความสุขอ่ะมันมีความเย็นชานะแล้วก็ถูกควบคุมหรือว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอารมณ์คำพูดของคุณนะเพราะว่า อันนี้เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ควีนถือดาบ แล้วก็พลังงานของไพ่ The Empress ที่ความต้องการนะ ของคุณบางทีคุณก็ต้องควบคุมนะไม่ว่าจะเรื่องอารมณ์ความต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้มันจะส่งผล ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ นะถ้าคุณ ทำดีนะปฏิบัติต่อกันอย่างให้เกียรติ เอ่อ คนรอบข้างของคุณน่ะเขาก็ มีความสุขนะเขาก็ คิดที่จะอยู่ตรงนี้กับคุณแหละเพราะว่ามันมีไพ่เหรียญมันมีผลตอบแทนมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่ในเวลาเดียวกันน่ะคุณก็อาจจะสร้างความอึดอัดให้แก่กันและกัน แล้วอย่าคิดว่าผู้จัดเนี่ยอคติกับคุณนะเพราะว่าผู้จัดพยายามที่จะ อธิบายความหมายของหน้าไพ่แล้วก็ความหมายของ เอ่อ personality ตัวแทนของไพ่แต่ละใบให้คุณได้มองเห็น ว่า คนคนนี้เป็นยังไง แล้วเอ่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากใครแล้วเป็นสิ่งที่จะแก้ไขได้ไหมนะถ้าแก้ไขไม่ได้ถ้าคุณเลือกที่จะทำแบบนี้และอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ผู้จัดก็แค่อยากให้คุณเนี่ยได้เตรียมตัวรับมือกับปัญหาอันนี้ไว้ถ้าคุณรู้ว่าคุณ มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแต่ก็ คุณเลือกที่จะเอ่อทำของคุณแบบนี้เพราะว่า อันนี้คือชีวิตคุณนี่คือทางเลือกของคุณผู้จัดก็มีหน้าที่ เอ่อ สื่อสารจากไพ่แล้วก็แปลความหมายให้คุณได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ได้เลือกข้างไม่ได้อคติอะไรกับคุณทั้งนั้นนะ แต่ก็อยากจะให้คุณน่ะได้มองเห็นภาพว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกรณีว่าคนที่คุณมีประเด็นกับเขานะคนที่คุณมีปัญหากับเขาแต่ไม่รู้แหละว่าฝ่ายใดจะเป็นคนสร้างปัญหากันขึ้นมาแล้วฝ่ายใดที่จะยอมแก้ปัญหาต่อกัน ก็ขอให้คุณน่ะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และผู้จัดหวังว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ในปีใหม่นี้ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ